พี่น้องทั้งหลายครับ ธรรมชาติมันก็บอกว่าธรรมชาติใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนักบริหารหรือนักจัดการจะต้องมีทุกประเทศ ไม่ใช่จะมีแต่นักขี่รถถังใช่ไหมครับ จำได้ไหมครับในอดีตมนูญรูปขจรก็เอามาจากสระบุรีครับ แต่คราวนี้เอามาแสดงแสนยานุภาพให้ดูตั้งแต่วันเด็กและอาวุธยุทโธปกรณ์หนักๆยังไม่กลับไปสถานที่มั่นก็รู้ว่าเขาเตรียมการแล้วใช่ไหมพี่น้อง คนเราไม่แก้ปัญหาแต่หมักหมมไว้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการบริหารงานของแต่ละประเทศนั้น เขาจะต้องแบ่งปันจัดสรร ผู้จัดการจะต้องรู้จักค้าขาย ไม่ใช่จะมาแบกปืนอย่างเดียวไม่ได้ผู้นำประเทศนั้น จะต้องมีวิสัยทัศน์ครับ การที่ค้าขายไม่เป็นพี่น้องทั้งหลายก็เห็นแล้ว มีคนเสื้อครับไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน คือนายสุนทรคงสมพงศ์ก็เคยทำมาแล้วปฏิวัติมาต้องขออภัยถึงต้องพูดเรื่องจริง บริหารไม่เป็นเอาเจ๊กมาบริหารใช่ไหมพี่น้อง เอาเจ้าของบริษัทซิปวินัทมาบริหารงานคือนายอานันต์ปัญญารชุนไอ้นี่แหละตัวอามาตย์ตัวร้ายกาจอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำ18 ครั้งแห่งการยึดอำนาจในประเทศไทย พี่น้องลองคิดดูสิครับ คนที่ผิดหวังในครั้งนั้น ก็มาร่วมขบวนการเขา คนคนนี้อดีตได้รับรางวัลผู้ว่าแม็กไซไซแต่ทุกวันนี้ได้รับผู้ว่าเลี้ยงหมาหากินกับหมาแต่นอนที่โรงพยาบาล กรุงเทพพระรามเก้าพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น กฎแห่งกรรมมันตามมาถึงพวกเขาแล้ว แทนที่จะเข้ามาพัฒนาบ้านเมืองของเราซึ่งแผ่นดินนี้ พ่อเราอยู่ปู่เราตายพวกเราก็ต่อสู้กันต่อไปเดี๋ยวก็รู้ว่าคนโกงชาติบ้านเมืองไม่มีที่อยู่แน่นอน ทำยังไงให้พี่น้องประชาชน ศรัทธาครับ ไม่ใช่มากดหัวพี่น้องประชาชนไว้ทุกวัน เมื่อกดหัวหมดกำลังแล้วพี่น้องประชาชน ก็มีความตื่นตาและหูตาสว่างทางนี้เขาเรียกว่าทางใครทางมัน พี่น้องครับ เราจำคำสั่งของอดีต อาจารย์ อดีตผู้มีอำนาจ เขาบอกว่าเมื่อมันไม่เอาเรา เราก็ไม่เอามันใช่ไหมพี่น้องที่รักประชาธิปไตยเจ้าของประเทศไทยที่แท้จริงคือประชาชนประชาชนใช่ไหม พวกคุณเอาแต่เข่นฆ่าพวกเราแล้วมันจะเดินทางร่วมทางอันที่ศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร พี่น้องการหากินต้องแบ่งปันคนส่วนใหญ่คือฐานของเจดีย์องค์ใหญ่ๆที่มีน้ำหนักมากๆแต่ถ้าฐานไม่ยอมรับปลายเจดีย์ก็ล่มสลายหายจากพื้นที่โลกนี้ใช่ไหม การทำมาหากินเป็นของคนส่วนใหญ่ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าคนส่วนใหญ่เสียภาษีน้อยแต่ยอดมันจำนวนมากไอ้โรงงานผลิตสินค้าคือโรงงานอามาตย์และศักดินาผลิตมา10 ล้านชิ้นแจ้งเสียภาษี2 ล้านชิ้นมันเอาเปรียบพี่น้องไหมครับพี่น้องชาวไทยทั้งหลายไอ้หัวแก้งจังไรมันโกงบ้านกินเมืองมาตั้งแต่การปฏิวัติที่8 ครั้งแล้วครับนี่แหละครับคือความอัปรีของมันถึงต้องตั้งองค์กรอิสระมาปกป้องความเหี้ยและความเลวทรามของมันโกงกินแผ่นดินจนจะไม่มีอะไรเหลือแล้ว เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ ทำมาหากินไม่เป็นโจรจะต้องปล้นกินหมดแล้วก็ปล้นต่อนี่คือสันดานโจรใช่ไหมครับพี่น้องชาวไทยฝ่ายประชาธิปไตยต้องไล่มันออกจากประเทศไทย อย่าว่าแต่ทั้งตระกูลเลยพี่น้อง อุจจาระมันในส้วมถ้าขุดได้ก็จะขุดให้มันหอบไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ ท่านทั้งหลายลองคิดดูสิครับว่าการเป็นมนุษย์ร่วมโลก จะต้องไม่ละโมบโลภมากจนเกินความเป็นจริงกินไม่หมดก็อย่าเอาไปไว้ให้คนไทยส่วนใหญ่กินมั่งไอชาติหมา เรารู้ว่าลูกหลานของเราที่รับราชการเป็นข้าราชการส่วนล่างนั้น พี่น้องครับ แม้กระทั่งน้องภรรยาผมก็แต่งเครื่องแบบ น้องชายผมก็แต่งเครื่องแบบแต่ผมก็คุยกันในฐานะที่ว่าเราเป็นคนไทยเราต้องช่วยเหลือคนไทยไม่ใช่ไปช่วยเหลือคนต่างประเทศเช่นเงาะป่าซาไก่ไอ้จังไรสุเทพควรจะให้มันออกจากประเทศไทย นี่แหละครับมันบ่อนทำลายจนประเทศเราจะล่มสลายไม่มีอะไรเหลือในแผนที่ของโลกอีกต่อไปแล้วเพราะประเทศไทยชาวต่างประเทศเขาบอกว่า กัดกันทุกวันเดี๋ยวประเทศมันก็หายจากโลกไปครับ เมื่อก่อนเราเคยว่าเขมรกัดกัน แต่คราวนี้พี่น้องครับ คนส่วนใหญ่นั้นถูกคนส่วนน้อยไล่กัดใช่ไหมครับ อาวุธนะมันมีได้ไม่นานหรอกครับ ถ้าพี่น้องส่วนใหญ่ไม่เสียภาษีให้แล้ว จะไม่มีอาวุธมาถือ และจะไม่มือผู้ใดไปช่วยเขา วันสุดท้ายเขาก็ตายเหมือนกัดดาปี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ยังมีคนกดบัตรคิวรออยู่ข้างหลังอีกมากมาย ขอฝากความหวังไว้ว่าพี่น้องทั้งหลาย เราต้องไม่ทิ้งกัน เพราะประชาธิปไตยใบใหม่จะต้องจารึกประวัติศาสตร์ว่าประชาชนไล่ศาลที่ไร้คุณธรรม ตั้งแต่ไอ้บุญทรงมันโกงไปแล้วศาลพระภูมิมีขี้หมากองเดียว จากโชคชัย หลานย่าโม พี่น้องครับ